และในแคมเปญ Make New York เอ็ม วี Happen ผู้เข้าแข่งขันจะได้รู้ผลพร้อมกันในห้อง Elimination ว่าใครเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้ และ สี่ คนสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบ Final Walk จะมีใครบ้าง ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รอบคัดเลือก สี่ คนสุดท้ายของ The Face Thailand นะครับ มีเพียง สี่ คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ mentor แต่ละคนมีสิทธิ์เลือกได้ทีมละหนึ่งคนนะครับ ส่วนคนที่ สี่ คือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในแคมเปญที่ผ่านมา ผมจะถามคำถามพวกคุณ ให้พวกคุณตอบกับ mentor นะฮะ คุณคิดว่าทำไมคุณถึงคู่ควร ที่จะได้ไปต่อและเป็น The Face Thailand คนที่ สาม ของประเทศไทยครับ ผมจะเลือกจากทีมคริสก่อนนะครับ เชิญครับ
สำหรับเกรซนะคะ เกรซมาจากศูนย์จริงๆ เกรซไม่เคยทำงานอะไรมาก่อนเลยในวงการนี้ คำสอนทุกๆคำสอนที่ mentor ทุกๆคนเคยให้เกรซ เกรซนำมาปรับใช้ และพัฒนาตัวเองค่ะ จนถึงจุดๆนี้
น้องเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในทีมคริสไม่ใช่เพราะว่าเหลือน้อง แต่เพราะว่าพี่เลือก Final Walk ของพี่แล้ว น้องเป็นคนเดียวที่มีทั้งพี่มาชาทั้งพี่คริส เพราะฉะนั้นน้องต้องเข้าไปแล้วทำให้ดีที่สุด พี่ขอให้น้องโชคดีค่ะ
เกรซครับ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งชีวิตเกรซเขาไม่เคยได้รับโอกาส เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้สวยแบบสไตล์คนไทยชอบเลย แต่ถามว่าเขาไม่ควรที่จะชนะหรอ ก็วันเนี้ยคริสให้เขาไปสู่ Final Walk แล้วคิดว่ารายการ The Face เป็นรายการที่สามารถจะมองข้ามสิ่งพวกนั้นไปได้ แล้วก็ให้โอกาสสำหรับคนที่มีความสามารถจริง ๆ
สิ่งที่เกรซทำได้ก็คือนำคำสอนจากสอง mentor มาทำให้ดีที่สุด นั่นคือคำขอบคุณที่ดังที่สุดสำหรับเกรซ
ต่อมานะครับทีม B ผมเริ่มจากเทีย
ค่ะ พี่บีเป็น mentor คนเดียวที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวเทีย ที่คนอื่นไม่เห็น ตั้งแต่พี่เลือกเทียเข้ามาอยู่ในทีม เทียไม่เคยหยุดพยายาม ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ถูกพี่ชม แต่สิ่งนั้นที่ทำให้เทีย fight มากขึ้นเรื่อยๆ ทุก week เพื่อที่จะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่า พี่ไม่ได้เลือกผิดคน ถ้าพี่เลือกเทียให้เดิน Final Walk เทียจะทำให้พี่ภูมิใจ และหนู จะนำตำแหน่ง The Face Thailand Season สาม มาให้ทีม B อีกครั้งค่ะ
เราสู้มาขนาดนี้แล้ว เราคิดว่าเราพร้อมที่จะเป็น The Face
ทัพทีมเชิญครับ
พี่บีจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหมคะ หนูเกือบจะไม่ได้เข้ามาในรายการ แต่พี่บีเป็นคนให้โอกาสหนู และหนูอยากจะบอกว่า หนูไม่เคยยอมแพ้ ทุกครั้ง ที่หนูได้เข้าห้องดำ หลังจากนั้นหนูกลับไปและพัฒนาปรับปรุงตัวเองตลอด และที่หนูรอดมาจนถึงตรงนี้ มันไม่ใช่เพราะดวงค่ะ แต่มันเป็นความพยายามและความตั้งใจของหนูจริงๆ
น้องเป็น fighter สำหรับพี่ น้องเข้าห้องดำตั้งสามรอบอะ ออกมาได้ทุกครั้ง
หนูไม่ยอมแพ้อะ จนตอนนี้มาถึงตอนนี้หนูก็ไม่ยอมแพ้
สกายครับ
หนูยอมรับว่า หนูกดดันเวลาที่พี่ดุ แต่หนูก็ รู้ว่าทุกอย่างมันมาจากเจตนาที่ดีของพี่ พี่ทำให้หนูเห็นจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของหนู หนึ่งในจุดแข็งนั้นคือหนูสามารถเดินแบบได้ แล้วถ้ามันเอาไปบวกกับสิ่งที่พี่บีเตรียมที่จะถ่ายทอดให้กับ Final Walk ของพี่ หนูว่ามันใช้ได้ค่ะ แล้วก็ มันไม่สำคัญว่าหนูจะชนะ The Face หรือเปล่า แต่ตอนนี้หนูหวังแค่ว่าหนูอยากทำความฝันให้สำเร็จ โดยได้เดินอยู่ข้างพี่บี ขอแค่ได้เดินอยู่ข้างพี่บี
ต้องมาเลือกใครสักคนหนึ่งอะมันมันใจสลายอะเพราะว่าเราก็ รักทั้งสามคนนะคะ
พี่อาจจะดุ ด่าว่ากดดันในรายการ แต่สิ่งที่พี่ทำ พี่ทำด้วยใจ
คือ บีโชคหนักมากอะสามคนของเขาเป็นสามคนที่ สามารถไป Final Walk ได้หมดเลยทั้งสามคน
สกายสกายอยู่ในรายการ พี่เห็นแวบแรกอะสกายมีพร้อมทุกอย่าง และสกายก็ทำได้ดีมาตลอด แต่พออยู่ในรายการสักพักหนึ่งจากที่มันดีมันก็เริ่ม drop ลงสกายก็รู้ตัวถูกไหมคะ เพราะสกายทนแรงกดดันไม่ได้ เทีย เทียพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้พี่เห็น ยิ่งช่วงท้ายๆเทียยิ่งพัฒนาขึ้น พี่ก็เห็นความตั้งใจ มันยากสำหรับพี่จริงๆที่ไม่รู้จะเลือกใคร พี่ขอเลือกสกายค่ะ
ยินดีด้วยนะครับสกาย
ปีนี้ใช้ใจเหมือนเดิมค่ะ มันมีบางอย่างไม่รู้สิ เหมือนกระซิบข้างหูว่ามันคือสกายอะ
วันนี้บีเขาเขา follow ตรงนี้อย่างเดียวเลยอะ
คริสกลับคิดว่าเขาจะเลือกเทียด้วยซ้ำเพราะว่าคอมเมนต์ที่เขาบอกคือสกายเนี่ยเหมือนด้อยลงด้อยลงแล้วเทียเนี่ยพัฒนาขึ้น คิดดูใจเด็กดิมันก็ต้องคิดว่าเป็นเราแล้วป่ะ เราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพี่บีเห็นอุ๊ยเป็นฉันแล้ว แล้วไม่ใช่อะ
คือสกายอาจจะมาตั้งแต่แรกแล้ว drop ลงไป แต่บีคิดว่าเรามีเวลาไงเพราะนี่เรากว่าจะ Final Walk น่าจะ push ให้เขาแบบ สู้ได้
เชิญครับ
ขอบคุณพี่บีมากที่ ยังเชื่อใจในตัวหนู ยังเชื่อมั่นในหนูว่าหนูสามารถทำได้ หนูจะเป็น The Face ให้ได้ หนูจะชนะให้ได้ค่ะ
ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมลูกเกดครับ พูดกับ mentor ได้เลยครับ
ฟ้าขอขอบคุณ พี่เกด ที่ให้โอกาสหนู ทำให้พวกหนูพัฒนาตัวเองจนมาถึงจุดจุดนี้ เพราะความฝันของหนู คือหนูอยากเดิน Final Walk กับพี่เกด
อยากเดิน Final Walk กับพี่เกดอยากขึ้นไปอยู่สี่คนสุดท้าย
มินครับ
ขอบคุณพี่เกดมากค่ะ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้มินได้ออกไปแล้ว และพี่เกดก็ยังให้โอกาสมิน และส่งพวกเราไปเรียน มินรักพี่เกดเหมือนแม่คนหนึ่งขอบคุณมากๆค่ะ ที่ทำให้มินมีวันนี้
เพลงขวัญครับ
ที่ผ่านมาเพลง ตั้งใจ เพลงสู้ พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่ไม่รู้ว่าหนูจะได้ไปต่อหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ หนูเคยโดนด่าว่า หนูอยู่ในลุคเด็ก หนูพยายาม ให้มันดูโตขึ้น ยังไม่รู้ว่าที่ผ่านมาพี่เกด เห็นความพยายามของเพลงหรือเปล่า แต่เพลงพยายามทำให้มันดีขึ้น เพลงขอบคุณพี่เกด หนูอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในนี้ แต่ว่า หนูอยากให้พี่เกดเห็นความ พยายามของหนู
แต่พี่จะบอกว่าพี่เห็นนะ กว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย น้องๆทุกคนเนี่ย ก็เหมือนดอกไม้อะ ตอนแรกมาก็เป็นเมล็ดกำหนึ่ง ฟ้ามาด้วยประสบการณ์ อาจจะไม่ได้สวย แต่พี่ปั้นเด็กคนนี้ได้ แล้วทุกวันนี้ ก็เป็นอย่างที่พี่ต้องการ
ฟ้าจากวันแรกถึงวันนี้ เขาสวยขึ้นแบบสามเท่าเลย
มิ้น เป็นเมล็ดที่มาจากต่างจังหวัด ไม่รู้อะไร มิ้นเนี่ยเป็น เด็กคนหนึ่งที่มีโอกาส มากกว่าคนอื่นอีกเพราะว่าหลุดไปจากเกมนี้แล้วแล้วพี่ดึงกลับเข้ามา แต่กลับกลายเป็นทำให้พี่รู้สึกว่า ไม่คว้าโอกาสครั้งที่สองที่น้องได้ไป ให้ มาซ้อมหรือมาเจอพี่มาคุยกับพี่น้องไม่มา ไม่ติดต่อกลับมาหาพี่ไม่โทรกลับ พี่บอกว่าอ้วนขึ้นให้ไปลด ก็ไม่ลด ที่พี่พูดเนี่ยเพราะว่าพี่รัก เพราะน้องยังเด็กอยู่แล้วน้องยังมีโอกาสที่จะกลับตัวเวลาโอกาสมันมาเราต้องคว้าเอาไว้ แล้วทำให้มันดีที่สุด อย่าทิ้งโอกาสนี้ไป อย่าทำให้คนที่ให้โอกาสน้อง เสียใจ
เหมือนที่พี่เกดบอกอะโอกาสมาเราไม่คว้าไว้ก็ช่วยไม่ได้ อยู่ก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นเป็นครั้งที่สามหรอก
เพลงขวัญ พี่ต้องปั้นน้องให้เป็นดอกไม้ที่สวยแล้วงาม สง่า ตั้งแต่ episode แรกจนถึง episode นี้ พี่ได้อย่างสิ่งที่พี่ต้องการ ถ้าแคมเปญ Maybelline เนี่ย เป็นเพลงขวัญ ที่ชนะ พี่มั่นใจว่า ความสามารถของน้องจะทำให้น้อง อาจเป็น The Face ได้ เพลงขวัญจะชนะ Maybelline ไหมโคตรหวังเลย ฟ้าค่ะ
ยินดีด้วยนะครับฟ้า
เหมือนความฝันเราเป็นจริงแล้ว มันเหมือนที่เราคิดไว้ขอบคุณพี่เกดที่แบบไว้ใจหนู